วันนี้พี่น้องเออ ได้หนมไข่ปลานครมา คนแถวบ้านเขามาขายนะ นี่ เฮ้ย แต่อันนี้อยู่ไม่เหมือนที่คิดนะ อันนี้มันไข่ปลามันเล็กไปนิดหนึ่ง แป้งมาก ลองกินแลนะ ได้อยู่ ก็ได้อยู่นะ ขนมไข่ปลาของนครนี้นะคะ อีกชื่อหนึ่งชื่อว่าขนมกงนะ มันเป็นขนมโบราณของจังหวัดนครนะคะ เขาจะทำกันมากในประเพณีสารทเดือน 10 นะ วันสารทเดือน 10 ของจังหวัดนครนะคะ ใครยังไม่เคยชิม เวลาไปนครศรีธรรมราชช่วงเดือน 10 นี้ ทุกคนลองหาซื้อชิมดูนะ หนมไข่ปลาทำมาจากถั่วเขียวนะคะ เอามาปั้นเป็นรูปเหมือนไข่ปลาเนี่ยค่ะ เนี่ย เป็นแบบนี้นะคะ ถ้าว่าเป็นของ แต่ว่าเขาไม่ชุบแป้งมากนี้นะทุกคน มันจะอร่อยมากเลย มันจะได้รสชาติของถั่วเขียว ถั่วเขียวต้มน้ำตาล ที่ว่าเอามาทอดอะ คือมันฟิน บอกเลยมันฟิน นี่ขนาดแป้งมากนะ แต่ก็อร่อยมาก อยากให้ทุกคนลองไปทานดูนะคะ เขาบอกว่าหนมไข่ปลาเนี่ย นี่แหละมาจากปีกูนะทุกคน เขาบอกว่าเป็นความเชื่อ ที่คิดว่าหนมไข่ปลาค่ะ ที่เป็นรูปร่างพันเนี้ย เหมือนเครื่องประดับที่เราส่งไปให้บรรพบุรุษของเราใช้แต่งตัวนะทุกคนนะ คือนี่อ่านมาจากคุณกูนะ ถ้าเกิดว่าเป็นความเชื่อที่ผิดๆ พันพรือก็แก้ต่างมาให้กันนะในคอมเมนต์ อย่าลืมไปหาชิมกัน แอดชอบมากเลย กินหรอย แล้วก็หากินยากนะคะ มันจะมีขาย ส่วนใหญ่เลยจะขายอยู่แต่ที่นครศรีธรรมราช แต่ว่าวันนี้คนสุราษฎร์ได้กิน เพราะว่ามีคนข้างบ้านเขามาขาย แต่ว่า <laughs> แต่แป้งก็มากไปนิดนึงนะ จริงๆ ถ้าแป้งบางๆ เนี่ย ถึงกับเนื้อข้างในใหญ่ๆ อะ กินหรอย เชื่อไหมคะ ไม่เชื่อไปลองดู ไปลองกินดูนะคะ หนมไข่ปลาที่นครศรี อร่อยมาก